ทำใจสดใสแตะเป็นบานรู้ไว้ก่อนปรับตัวสู้โรคภัยรับสิ่งใหม่เมื่อใจเพมือเป็นภูมิต้านทานเราคอยขึ้นจะขนแ็น สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเปิดรายการคนสู้โรควันนี้นะครับกับภาพสวยๆจากทริปคนสู้โรคสัญจรที่จังหวัดชุมพรที่ผ่านมาครับ เพราะวันนี้เราจะมีอาหารที่เป็นอาหารพื้นถิ่นที่พิเศษของจังหวัดชุมพรเอามาฝากกันครับรวมถึงสาระประโยชน์ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานทัว่วหลากสีและธัญ,ญพืชให้ได้ประโยชน์แบบเต็มๆครับคุณผู้ชมครับแต่มาเริ่มวันนี้ด้วยเรื่องบุญกันก่อนนะครับด้วยการรู้คําแนะนําเทคนิคการใส่บาตรให้สุขภาพดีนะครับโดยการที่ท่านสามารถที่จะทําได้เองครับไปดูกันเลยครับ ชอปช้างใช่ไหมอ๋อในพี่เอเองพี่จะสั่งอาหารหน่อยเอาหมูหันหมูหันเอาหนังราะว่า,ากรอบเลยนะเป็ดปักกิ่งด้วยพี่เอาน้ำราดแบบว่าม,มันแฉบเลยนะเยิม้มเยิเลยของหวานด้วยของหยิบของยอดพี่เอาแบบว่าหวานหวานมากๆเลยอ๋อหอลูกเปอรอเขาบอกว่าเวลาที่พี่จะทําบุญตักบาตรอะไรเงี้ยให้แช้ของดีๆนั้นเราเนี่ยมีของดีๆอะไรมาให้พี่หมดเลยพี่เออุตย่ายตายแต่เถีนนี่พี่ทําอะไระพี่แอบสั B ่งของอ้วนๆอีกแล้วใช่ไหมครับ อออะนาใช่แต่เดี๋ยวเราเข้าบ้านพี่มาได้ไงพี่ไปได้ล็อกประตูอุตส่าห์ตายหลายทีเลยแล้วพี่จะสั่งของวันนี้ไปถวายพระใช่ไหมครับอา้าลูกเป๋บอกพี่ว่าอาหารตรงนั้นมันไม่ดีไงแต่ของดีๆเนี่ยบางทีมันไม่จําเป็นต้องแพงนะครับจริงๆแล้ววิธีการเลือกอาหารสุขภาพเพื่อที่จะนาไปถวายพระเนี่ยมันทนําได้ง่ายนี่เดียวนะคบพี่เอทความไงลูกก็ทาอย่างนงี้ครับนักโภะนาการจากรฬานะครับเขาย้ําเลยว่าให้หลีกเลี่ยงของทอดของมันหากผู้ชมเลือกได้เนี่ยนะครับบอกกับพอ่อค้าแม่อด หอไม่มันนะครับประเภทแกงกะทิมันย่องแป้งเยอะของเค็มจัดเผ็ดจัดหวานจัดไม่เอาครับ <S 2> <S 2> <S จัสเซโนโไปเลยเครื่องดื่มหรือน้ำผลไม้สำเร็จรูปก็มักจะมีน้ำตาลอย่างต่ำา4ถึงช้อนชาอันนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่าถวายครับถ้าซื้ออาหารปรุงสำเร็จก็เลือกที่ปรุงเสร็จใหม่เน้นอาหารให้โปรโตีนเพิ่มเนื้อสัตว์ต่างๆแบบไม่ติดมันโดยเฉพาะเนื้อปลานะครับเพิ่มผักและผลไม้พวกของหมักดองเนี่ยไม่เอาครับ นมวัวกล่องและก็โยเกิดนี่สิครับของดีซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับสามารถใช้แทนเครือ่องดื่มที่เป็นน้ำหวานๆทั้งหลายได้อีกด้วยทีนี้เข้าใจแล้วอ,อย่าง่ะครับพี่เอครับเอาแล้วถ้าพี่อยากทำกบข้าวใส่บาตรเองอ่ะก็ทําทได้ครับอยากจะลองทํำไหมละครับอยากมากลูกอยากก็นําเลยครับบ้านพี่เอครับ<อ>ไม่รู<ด>้ <ๆ S 1> ว่าครัวอยู่ไหนเดินเข้าบ้านมาขนาดนี้แล้วนะให้พี่นาอีกนะไป เอาละครับตอนนี้ผมกับพี่เอจะมาทําอาหารเมนูเพื่อสุขภาพที่จะนาไปถวายพระกันนะครับเริ่มต้นง่ายๆก่อนเลยครับพี่เอเริ่มจากข้าวข้าวอย่างข้าวขาวเนี่ยนะครับแค่เราเพิ่มข้าวกล้องลงไปนะครับเราก็จะได้เพิ่มปริมาณใยอาหารและก็วิตามินดีแด่พระสงฆ์แล้วแหละครับอย่างประเภทพวกกับข้าวเนี่ยนะครับจะเป็นอาหารที่หาง่ายๆเลยปลาทูน่าเนี่ยแหละหาง่ายมากแล้วก็ปรุงได้หลายเมนูเลยทีเดียวนะครับ พี่มีปลากระพงอยู่ในตู้เย็นอย่างนี้ใช้ได้ไหมลูกใช้ได้ครับแต่ต้องแน่ใจว่าปลากระพงสดนะครับสดลูกเือบจมพูลเลยเนี่ยนี้เอามาทําชูชีปลากระพงได้โอ้ดีนะกินเลยลูกแต่ว่าชูชีปลากระพงของเราเนี่ยนะครับจะต้องลดปริมาณกะทิพวดก,กะทินี่แหละเป็นตัวการสําคัญที่ทําให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงเราจะลดกะทิลงสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณของนมเนี่ยใส่ลงไปแทนอีกครึ่งหนึ่งอเออลูกเปอร์ครับ พี่ส้องสั่ว่าแล้วถ้าพี่อยากทําของหวานนะลูกก็ทาได้ครับแล้วก็เน้นประเภทพวกธัญ,ญพืชหรือว่าถั่วนะครับถั่วเขียวถั่วแดงหรือจะเป็นถั่วเหลืองก็ได้<ม>นามาต้มใส่น้าตาลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น<อ>นะครับแล้วก็จะได้ขนมที่อุดมไปด้วยวิตามินแล้วละครับงั้นเรามาลองทากันเลยแล้วกันครับโอ้ดีนวลูกพี่อยากทํามากเลยมาครับ ขําเทนำไปถไวายพระเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับพี่เอสามารถทําได้ผมเชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถทําได้เช่นเดียวกันครับทุกคนครับหลวงพี่ครับทุกคนนะครับข้าวะสุขภาพค่ะอาหารอาหาระสุขภาพค่ะหลวงพี่โยเกิร์ต วันนี้พี่จะมาสาธิตเ,เมนูการทําไข่เค็มสูตรดองน้ําอ้อยนะคะเป็นไข่เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะเป็นสูตรโบราณของคนชุมพรนะคะอันนี้แต่ว่าไม่ได้ทํากันหลากหลายมากนักเพราะว่าเดิมทีนี้ส่วนใหญ่เขาจะทําเลี้ยมเป็นแบบคือพวกอะไรอย่างท่านขุนเจ้าขุนมูลน,นายที่เลี้ยงกันอะไรเงี้ยก็จะดองไข่จะเป็นดองสูตรดองน้ําอ้อยซึ่งการดองไข่เนี่ยจะมีหลายสูตรบางทีก็เป็นสูตรดองน้ําเกลือเฉยๆอะไรเนี้ยแต่ของของเราจะทําเป็นสูตรสูตรน้ําอ้อยนะคะ ก็สูตรน้ำอ้อยก็จะมีหนึ่งใช้อ้อยนะคะอ้อยก็มาหัน่นปอกเปลือกและล้างให้สะอาดนะคะหัน่นเปลือกหนึ่งส่วนนะคะและน้ํสามส่วนแล้วต้มพร้อมกันกับอ้อยใช้เวลาต้มประมาณสามสิบนาทีนะคะก็จะได้น้ําออกมาเป็นสีนะคะแล้วเวลาจะดองนะคะเวลาดองไข่ทําง่ายๆนะคะของพี่ไข่นี่หนึ่งเลือกไข่เป็ดสด,สด แนะนำว่าให้ซื้อในท้องตลาดอย่าซื้อในห้างสปปรรพสินค้าเพราะว่าการซื้อไข่ในห้างสปปรรพสินค้าจะเป็นไข่ที่เก่าและการดองไข่นี่ไข่อาจจะเสียได้หรือไม่ก็รสชาติของไข่จะเปลี่ยนไปนะคะล้างไข่ให้สะอาดขัดเปลือกให้ขาวเลยนะคะขัดให้สะอาดและผึ่งแดดให้แห้งเอ้ยผึง่งผึ่งลมให้แห้งเดินเช็ดและผึ่งลมให้แห้งนะคะก็จับไข่มาเดียงในขวดโหลที่เราที่เราพร้อมจะน่ะเดียงนะคะ นี้ได้ดียงนะคะน้ำอ้อยอันนี้เราต้มแล้วนะคะต้มแล้วประมาณสามสิบนาทีวางให้เย็นสนิทเน้นว่าต้องเย็นสนิทนะคะนี้ถ้าไม่เย็นสนิทใช้ไม่ได้ไข่เราเสียแน่นอนเราไขมาเรียงไว้ในขดโหลนะคะใช้อ้อยสดนะคะวางอันนี้ไม่ต้องหั่นใหชน้ชิ้นใหญ่มากนักนะคะวางเรียงไม่ต้องเยอะ และใช้น้ำอ้อยน้ำอ้อยที่ต้มแล้วน,นี้ต้องเหตุที่บอกต้องเย็นสนิทถ้าเป็นน้ำยังอุ่นๆอ,อยู่ไข่ของเราก็จะเป็นไข่สุกไปเลยแล้วก็จะไม่เป็นไข่เค็มผสมใส่ลงไปนะคะอันนี้ไข่นี่เวลาเจอความเค็มมันจะลอยลอยพี่ก็จะใช้อ้อยที่เราหัน่นที่เราหั่นเป็นชิ้นๆน,นะคะก็มาขัดไว้ กันไว้ไม่ให้ไม่ให้ลอยนะคะ <Okay. S 1> เคล็ดลับอันนี้คุณเอาไปใช้ได้ง่ายๆเลยนะคะถ้าต้องการให้ไข่แดงมีความมันอันนี้จะมีความหอมของน้ำอ้อยอยู่แต่ถ้าต้องการให้มัน มีความมันของไข่ไข่แดงเนื้อจะมันเติมเหล้าขาวนะคะหรือเหล้าโร่นิดหน่อยอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะซึ่งบอกให้รายการนี้โดยเฉพาะปกติจะไม่บอกให้ใครใส่ไม่ต้องเยอะนี่ปิดฝาให้สนิทปิดเก็บไว้นะคะเจ็ดวันสามารถเอาออกมาเป็นไข่ดาวได้ 20วันก็ต้มจะมีความหอมของน้ำอ้อยถ้า20วันนี่ความเค็มจัดจะไปทําเป็นไส้ขนมเปี้ยะไส้บัตางอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทานกับน้ําพริกลงเรือได้แต่ว่าถ้าซ่วมเป็นไข่ดาวนี่ทานกับแกงเลยเล็กๆน้อยๆอย่างเี้ยค่ะ ชมครับธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆมาอย่างมีความหมายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินได้สร้างโปรโตีนขึ้นมาทั้งในรูปของพืชผักผลไม้และในเนื้อสัตว์ยังในไข่เค็มก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแหล่งของโปรโตีนนะครับส่วนในเรื่องของพืชผักผลไม้ก็มีสิ่งที่เรียกว่าโปรโตีนอยู่เช่นกันครับซึ่งสิ่งนั้นอยู่ในสิ่งที่เหมือนกับเป็นหัวใจของพืชหรือเป็นสิ่งที่เป็นไข่แดงของพืชนั่นก็คือถั่วและธัญพืชต่างๆ วและธัญพืชน,นะครับมีสิ่งที่พิเศษอยู่ก็คือสีสันอันหลากหลายของมันในสีต่างๆเนี่ยครับมีความหมายในเรื่องของวิตามินแร่ธาตุนะครับแล้วก็ในเรื่องของสารอาหารทั้งหลายนีครับรวมอยู่ในทั่วงานะครับรวมถึงเมล็ดฟักทองและในพืชผักผลไม้และในสิ่งที่เป็นส่วนของเมล็ดของมันนะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์หลักๆเลยได้แก่เรื่องของโปรโตีนวิตามินแร่ธาตุ และใยอาหารซึ่งจะอยู่ในถั่วและธัญ,ญพืชหลายชนิดครับคุณผู้ชมครับซึ่งในการรับประทานถั่วและธัญ,ญพืชหลากสีเพื่อให้ได้ของดีที่สุดนะครับสิ่งสําคัญเลยก็คือว่าท่านต้องรู้ก่อนว่าในแต่ละชนิดแต่ละสีมีความหมายอย่างไงบ้างครับวิธีดูนะครับในเรื่องของสีนยครับหถ้าเราเลือกสีที่ยิ่งเข้มได้ยิ่งดีอย่างเช่นถั่วแดง ถัวดำนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของสีที่มีประโยชน์อัดแน่นอยู่ข้างในทั้งเรื่องของวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระและแร่ธาตุต่างๆครับและในกลุ่มของอาหารที่เป็นถั่วอย่างที่เราคุยกันไปมีเรื่องของธัญ,ญพืชอยู่ร่วมด้วยนะครับธัญ,ญพืชเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเหมือนกับทีมที่ช่วยเติมเต็มสร้างสุขภาพให้กับท่านธัญ,ญพืช ท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะฮะแต่นึกภาพง่ายๆนะครับธัญ,ญพืชไม่ใช่วัชพืชไม่ใช่หญ้านะฮะแต่ว่ามันคือสิ่งที่คล้ายกับถั่วมีประโยชน์มากต่างกันนะครับ mm hmm. เช่นงาหรือว่ามเมล็ดฟักทองมเมล็ดทานตะวันและข้าวบาเล่นะครับหรือว่าเรื่องของข้าวต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นธัญ,ญพืชทั้งสิ้นเลยครับ ผู้ชมอาจจะบอกว่าอปกติเราก็ทานข้าวอยู่แล้วทีนี้อย่างนี้ครับในการรับประทานพัญ,ญพืชและถั่วให้ได้ประโยชน์เต็มที่เนี่ยจะต้องรับประทานให้ได้เรียกว่าครบในทุกส่วนของมันนะครับอย่างเช่นในเรื่องของถั่วมีเทคนิคก็คือว่าการเลือกถั่วให้ดีนะครับควรจะเลือกชนิดที่มีโปรโตีนที่ย่อยง่ายและเหมาะกับตัวท่านวิธีที่จะปรุงถั่วคือ การที่ทําให้ถั่วนั้นเนี่ยครับโปรโตีนของมันสุกหรือว่าย่อยให้ง่ายที่สุดก่อนโดยการที่แช่น้ําให้ พองเต็มที่หรือให้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าทําสุกจนโปรโตีนนั้นเ่ยครับไม่มีสภาพที่ย่อยยากไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ากินเข้าไปแล้วมีอาการท้องอืดไม่สบายท้องนะครับอย่างที่บอกไปครับของใดมีประโยชน์ก็มีสิ่งที่ต้องระวังไว้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของถั่วสีต่างๆอย่างที่บอกไปครับอย่างในสีดําสีแดงของถั่วบางชนิดจะมีวิตามินที่ช่วยในเรื่องของหัวใจนะครับช่วยลดความดันโลหิต และมีใยอาหารใยอาหารเป็นส่วนสําคัญเลยครับที่บรรจุอยู่อย่างเต็มๆในถั่วและธัญ,ญพืชทุกอย่างนะครับใยอาหารพวกนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่ามันช่วยลดความดันคุมน้ําตาลลดไขมันในเลือดพูดง่ายๆว่าสุขภาพจะดีได้ถ้ามีใยอาหารและใยอาหารที่มีครบก็คือมีทั้งใยอาหารแบบที่ละลายในน้ําได้และใยอาหารประเภทที่เรียกว่าไม่ละลายน้ําซึ่งในถั่วและธัญ,ญพืชทั้งหมดเนี่ยครับมีใยอาหารแบบที่ 2แบบที่จําเป็นในเรื่องของสุขภาพทั้งคู่เลยครับนะฮะนี่คือสิ่งสําคัญครับส่วนเรื่องของโปรโตีนนะครับท่านใดที่ทานถั่วและงารวมถึงธัญพืชอยู่แล้วในเรื่องของโปรโตีนท่านได้อยู่ครับเพียงแต่ว่ามันจะมีบางจุดหรือบางส่วนนะครับที่อาจจะขาดไปเพราะฉะนั้นการทานให้หลากหลายจึงจําเป็นมากเลยครับนะฮะอย่าลืมนะครับทานให้หลากหลายหลายสีหลายชนิดและที่สําคัญครับท่านใดที่ อยากจะได้แร่ธาตุบำรุงกระดูกนะครับรวมถึงช่วยในเรื่องของไยทองด้วยฟังตรงนี้ให้ดีเลยครับในถั่วและในธัญ,ญพืชมีแร่ธาตุสำคัญครับที่ช่วยเรื่องกระดูกได้นั่นก็คือแคลเซียมนะครับแคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆแมกนีเซียมเนี่ยครับอยู่ในส่วนของถั่วและธัญ,ญพืชที่มีอยู่หลากหลายชนิดครับส่วนใหญ่จะมีอยู่นะครับส่วนเรื่องของไยทองเนี่ยครับ ในถั่วบางชนิดอย่างเช่นถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองมีสิ่งที่เรียกว่าตัวที่ช่วยในคนวัยทองเพราะฉะนั้นในท่านที่ทานถั่วเหลืองหรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองได้แก่อะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมรู้จักกันดีอยู่แล้วไปหน้าปากซอยเจอน้ำเต้าหู้นะครับหรือเด็กๆก,ก่อนไปโรงเรียนช่วงนี้เปิดเทอมนะครับกินน้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองสัดกล่องหนึ่งก็ช่วยได้นะครับรวมถึงเต้าหู้ธรรมดาง่ายๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภันจากถั่วที่ช่วยในเรื่องสุขภาพได้หลักในการกินถั่วง่ายที่สุดเลยครับปริมาณที่เหมาะสมนะครับนอกจากถั่วจะสุกปรุงดีไม่ทำให้ท้องอืดและย่อยง่ายแล้วด้วยเนี่ยครับปริมาณของมันอยู่ที่ประมาณ1กํามือครับ ต่อวันนะครับและให้กินสลับกันไปในถั่วและธัญ,ญพืชหลายชนิดครับวิตามินต่างๆในถั่วสามารถช่วยบำรุงเรื่องของสมองได้มีวิตามิน E เป็นตัวที่สำคัญนะครับวิตามิน E ีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันเพราะฉะนั้นนะครับจะอยู่ในถั่วมันๆทั้งหลายและธัญ,ญพืชครับ ที่เราทานกันอีสามารถช่วยเรื่องของสมองและผิวพรรณได้ดีจำง่ายๆเลยครับผมกินถัว่วกินงาก็ทําให้ผิวพรรณดีได้บํารุงเส้นผมด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับในเรื่องของวิตามินแล้วเรื่องของใยอาหารแล้วและโปรตีนแล้วการรับประทาน ถั่วหลายชนิดยังช่วยในเรื่องของลำไส้นะครับช่วยในเรื่องของการระบายได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นครับว่าทั้งถั่วและธัญ,ญพืชทุกชนิดเนี่ยครับมีประโยชน์เฉพาะตัวและเป็นประโยชน์พิเศษที่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยได้รับไปแบบเต็มๆทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ง่ายๆครับในถั่วทุกชนิดนานา,นาสารพัดถั่วและธัญ,ญพืชถ้าใครมาถามว่ามีถั่วไหมนะครับทีนี้คุณผู้ชมบอกได้แล้วว่ามีและกินด้วยแค่กินถั่วก็ไม่ต้องกลัวป่วยแล้วครับ มีกลุ่มคนที่สําคัญและผมห่วงอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับก็คือในกลุ่มที่ไวต่อถัว่วหรือไวต่อสารประกอบหลายๆอย่างในถัว่วพูดง่ายๆภาษาทั่วไปคือแพ้ถั่วนั่นแหละครับท่านที่มีปัญหาเรื่องของการแพ้ถั่วหรือสารจากถั่วเนี่ยครับอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งครับโดยเฉพาะในผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่มีถั่วผสมอยู่นะครับรวมถึงน้ํามันถั่วด้วยอาจจะต้องถามให้ดีครับรวมถึงยายาฉีดวัคซีนบางชนิดควรจะถามครับว่ามีส่วนประกอบอะไรที่เป็นถัว่วอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าครับ เชื่อไหมครับว่าหนึ่งในสามของคนไทยเป็นโรคอ้วนลงพุงโรคอ้วนลงพุงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค NCD มากมายเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและอีกหลายโรค อ้วนลงพุงคืออะไรอ้วนลงพุงคือภาวะที่ไขมันสะสมในช่องท้องหรืออวัยวะในช่องท้องมากเกินไปจนทําให้หน้าท้องยื่นออกมาชัดเจนแม้น้าหนักตัวจะอยู่ในเกณฑ์ปกติก็ไม่ได้มหมายความว่าคุณจะไม่อ้วนลงพุงแล้วตอนนี้คุณอ้วนลงพุงอยู่หรือเปล่าครับถ้าอยากรู้ลองวัดเส้นรอบภุมิผ่านสะดือ ต้องไม่เกินส่วนสูงหาร2นะครับเช่นถ้าคุณสูง160ซนติเมตรเส้นรอบพุงต้องไม่เกิน80เซนติเมตรถ้าพุงเกือบเกินหรือเกินแม้เพียงน้อยนิดคุณก็กำลังเข้าสู่ภาวะอ้วนลงพุงแล้วล่ะครับแต่ถ้าหากคุณมีความดันโลหิตสูงน้ำตาในเลือดสูงหรือระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงด้วยแล้วล่ะก็คุณก็เข้าขั้นเสี่ยงเป็นโรคอ้วนลงพุงเลยนะครับถ้าวัดแล้วพุงเกินจะทำยังไงดีครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดอาหารที่แคลอรี่สูงสูงเช่นอาหารทอดอาหารมันอาหารประเภทนี้ให้ผลเสียต่อร่างกายอย่างไรบ้างมาดูกันเลยเมื่อไขมันเข้าสู่ร่างกายจะถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็กจากนั้นจะเข้าสู่กระแสะเลือดแล้วถูกนำไปเก็บเป็นพลังงานสำรองไว้ใต้ผิวหนังและช่องท้องซึ่งปกติแล้วร่างกายจะดึงไขมันไปช่วยละลายวิตามินสร้างฮอร์โมน และหากมีการขยับร่างกายต่อเนื่องพลังงานสำรองนี้จะถูกนำมาใช้ด้วยแต่หากไม่มีการขยับร่างกายเลยไขมันจะถูกนำไปสะสมไว้ซึ่งหากสะสมไว้ที่ช่องท้องมากๆก็จะทําให้เป็นอ้วนลงพุงนั่นเองและเนื่องจากบริเวณนี้มีเส้นเลือดฝอยที่เชื่อมโยงกับเส้นเลือดหลักมากมาย ซึ่งหากปล่อยให้ไขมันช่องท้องละลายและแทรกซึมสู่เส้นเลือดฝอยจนกระทั่งเข้าสู่กระแสเลือดหลักที่เดินทางไปเลี้ยงทั่วร่างกายล่ะก็คราวนี้ละ่ะไขมันก็จะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดส่งผลให้เส้นเลือดตีความดันโลหิตสูงและเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆตามมาแน่ๆครับดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงอย่างอาหารผัดทอดเลือกกินประเภทต้มยำอบนึ่งลวกตุ๋นนะครับ สถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับพบผู้ป่วยมากกว่าปีที่แล้วแล้วก็รุนแรงกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเสียชีวิตเนี่ยห้าสิบกว่ารายแล้วในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งสองรายเท่านั้นเองนะครับแล้วดูจากเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อชนิด S1N1 ซึ่งเป็นเชื้อที่รุนแรงแลว้วมันทําให้เกิดการอักเสบของปอดเลยทำให้เกิดการสูญเสียนั้นเราก็เร่งนะครับก็่ด้ฉีดวัคซีนป้องกันคือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่ป้องกันเรื่องของไข,ข้หวัดใหญ่นี้นะครับเราก็ ทางสวัสดชกับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราซื้อวัคซีนได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชน,นเริ่มฉีดแล้วเดือนหนึ่งพฤษภาคมนะฮะเดือนพฤษภาคมจะถึง31กรกฎาคมขณะนี้เริ่มฉีดไปได้สองสัปดาห์นะครับมีคนมารับการฉีดจากตัวเลขรายงานเข้ามาได้หมื่นว่ารายหมื่นเกตในขณะที่เรามีวัคซีนอยู่ทั้งหมดเนี่ย3ล้านโดสน,นะครับผมคิดว่าคนซึ่งอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับน่าจะต้องรีบไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านมากที่สุดเลยนะครับกลุ่มเสี่ยงก็็คคคืืออนนที่่ปปวยเเโรรร้ัง นะครับทางปอดอย่างเช่นเป็นถุงลมโป่งพองนะครับหรือมีปอดเสพเลือรลังไรพวกนี้นะครับเรื่องขอบผื่นในคนนี้นะครับเรื่องของโรคหัวใจนะครับคนที่เป็นเบาหวานนะครับคนที่มีเลือดในสมองมีปัญหาเสียต่างๆคนนี้อันนี้คือโรคเลือดลังนะครับกลุ่มที่2คือตามอายุก็คือเด็กนะครับ6เดือนถึง2ปีหรือผู้สูงอายุอายุ65ปีขึ้นไป3ก็คือคนซึ่งทําให้อ่อนแอด้วยภาวะเช่นคนท้อง นะครับอันนี้อยากให้เร่งไปฉีดน,นอกจากนี้กลุ่มเสี่ยงซึ่งเราดูผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ยมีคนอ้วนเยอะนะครับนนคนที่มีน้ําหนักมากนะครับคนอ้วนเนี่ยก็ขอได้รับการฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาลได้นะครับอันนี้อยากให้เร่งไปฉีดเพราะว่าต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างภูมิด้านทาน วัคซีนเป็นตัวไปกระตุ้นนะครับให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิต้านทานไปฆ่าเชื้อนะครับต้องใช้เวลาประมาณสี่สัปดาห์นะครับทีสองสัปดาห์ขึ้นจริงแต่ว่ามันก็ยังไม่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผลมาแล้วนะเดืเอนพฤษภาคมนะครับแล้วปกติเนี่ยนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีผู้ป่วยสูงมากถือว่าเป็นพีคอีกพีคหนึ่งนั้นตรงนี้เราก็อยากจะเตือนที่น้องประชาชนนะครับแล้วก็อยากให้ท่านไปรับบริการในเร็วที่สุด กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพดีๆของรายการคนสู้โรคเรายังมีจัดในทุกวันเสาร์นะครับและกิจกรรมคนสู้โรคสัญจรในครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปชิมผลไม้อร่อยกันได้ในทุกไร่และชิมได้ในทุกสวนกันที่จังหวัดตราดครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับสอบถามและสำรองที่นั่งได้ที่หยิบประกาขึ้นมาจดเลยครับที่เบอร์โทร027902283 4หลังเวลา10นาฬิกาเป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สู้โรคร่วมกับชมรมธรรมานามัยโรงพยาบาลนครทนจัดก,กิจกรรมดูแลสุขภาพกินเป็นอยู่เป็นดูแลพ่อแม่เป็นเรียนรู้เป็นคู่พ่อแม่ลูกในวันอาทิตย์ที่25พฤษภาคมสอบถามรายละเอียดและสำรองที่นั่งได้ที่ขนสู้โรคโท027902283 4